ซูเปอร์แมนแน่นอนครับว่าชื่อนี้ใครๆก็รู้จัก แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังสัญลักษณ์แห่งความหวังอันโด่งดังนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวของการล่มสลายที่สะเทือนไปทั้งจักรวาล และการกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยรู้กันเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานบทนั้นกันครับ ใช่ครับ สัญลักษณ์ตัว S บนหน้าอกนั่นน่ะ ใครๆก็รู้จัก แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งนั้น มันมีเรื่องราวของการล่มสลายที่เจ็บปวด แล้วก็การฟื้นคืนชีพที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นตำนานอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นในจุดที่สิ้นหวังที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของตำนานทั้งหมดกันเลยดีกว่า กับการหนีตายจากดาวเคราะห์ที่กำลังจะล่มสลาย ลองนึกภาพตามนะครับ บนดาวคริปตันที่กำลังจะถึงวาระสุดท้ายในอีกไม่กี่อึดใจ นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอย่างจอเอล ต้องเจอกับการตัดสินใจที่มันบีบหัวใจที่สุดในชีวิต คือจะยอมให้เผ่าพันธุ์ของตัวเองต้องดับสูญไปพร้อมกับดาว หรือจะเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างที่มี กับความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่ริบหรี่เต็มทน ในขณะที่ดาวทั้งดวงกำลังสั่นสะเทือนแล้วก็ใกล้จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนั้นน่ะ ความหวังสุดท้าย ความหวังเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย จะถูกส่งไปที่ไหนได้ล่ะครับ และคำตอบก็คือ การเดินทางที่แสนโดดเดี่ยวครับ ในยานอวกาศลำจิ๋วลำหนึ่ง มีทารกน้อยที่ชื่อคาวเอลกำลังมุ่งหน้าข้ามจักรวาลอันมืดมิด ไปยังดาวเคราะห์ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งก็คือโลกของเรานั่นเอง ใช่แล้วครับ ชื่อบนดาวคริปตันของเขาคือคาวเอล แต่พอมาถึงโลก เขาก็ถูกคู่สามีภรรยาชาวไร่ใจดี รับไปเลี้ยงดู แล้วก็ได้ชื่อใหม่ว่าคลาร์กเคนต์นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของชีวิตสองขั้ว ด้านหนึ่งคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายจากต่างดาว อีกด้านคือเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาจากแคนซัส ที่ต้องแบกรับโชคชะตาของสองโลกเอาไว้บนบ่า แต่เรื่องราวของซูเปอร์แมนมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ คือตำนานของเขาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปเรื่อยๆ ตลอดหลายสิบปีเลยทีเดียว คือวิวัฒนาการของเขานี่น่าสนใจมากนะครับ ตอนที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกสุดเลยในปี หนึ่งเก้าสามแปด เนี่ย เชื่อไหมครับว่าเขายังบินไม่ได้เลย ทำได้แค่กระโดดข้ามตึกสูงๆ เท่านั้นเอง แต่พอหลังปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เท่านั้นแหละครับ เขาก็ทะยานขึ้นฟ้าได้สำเร็จ พอมายุค หกสิบ เรื่องก็เริ่มซับซ้อนขึ้นไปอีก มีการแนะนำแนวคิด multiverse เข้ามาทำให้มีซูเปอร์แมนอยู่ถึง สอง คนน่ะ จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในยุค แปดสิบ ที่จักรวาลทั้งหมดถูก reboot ใหม่หมดเลยครับ การ reboot ครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของซูเปอร์แมนไปตลอดกาลเลย จากเดิมที่มีหลายจักรวาลก็ถูกปรับให้เหลือจักรวาลเดียวที่เข้าใจง่ายขึ้น ตัวละครสำคัญสำคัญอย่างซูเปอร์เกิร์ลซูเปอร์บอยก็ถูกเอาออกไปก่อน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พ่อแม่บุญธรรมของเขาที่เคยเสียชีวิตไปแล้ว ก็ถูกทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อเป็นเหมือนสมอที่คอยยึดเหนี่ยวเขาไว้กับความเป็นมนุษย์นั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดแตกหักของเรื่องราวทั้งหมด เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนไปทั้งวงการคอมิก และช็อกแฟนๆ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ จำปีนี้ไว้ให้ดี เพราะมันคือปีที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ฮีโร่ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก ต้องมาเจอกับศัตรูที่เหมือนหลุดมาจากฝันร้าย อสุรกายที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเพียงอย่างเดียวเลย มันคือความตายที่เดินได้ และเป้าหมายของมันก็คือซูเปอร์แมน คำถามก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อสัญลักษณ์แห่งความหวัง คนที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ ถูกโค่นลงในที่สุด เขาตายครับ แต่แน่นอนว่า ความตายมันไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมด แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ทั้งซับซ้อนและท้าทายกว่าเดิมหลายเท่าตัว การกลับมาจากความตายครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเขาไปเยอะเลยครับ เขากลายเป็นมนุษย์มากขึ้น เขาแต่งงานกับโลอิสเลน ผู้หญิงที่เขารักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็มีลูกด้วยกันในปี สองพันสี่ เรียกได้ว่าความตายเนี่ยได้สอนให้สัญลักษณ์แห่งความหวังคนนี้ ได้เข้าใจถึงคุณค่าของชีวิตอย่างลึกซึ้งจริง ๆ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะโลกของเขากำลังจะสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อเขาได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่า แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่ชาวคริปตอนคนสุดท้ายที่รอดชีวิต การค้นพบนี้มันไม่ได้นำมาซึ่งความสุขอย่างที่คิดนะครับ เขากลับไปเจอเมืองแคนดอร์ที่เคยหายสาบสูญไป พร้อมกับเพื่อนร่วมชาติชาวคริปตอนอีกเป็นหมื่นๆคน แต่แทนที่จะการการกลับมารวมกันอย่างมีความสุข ความพยายามที่จะสร้างคริปตอนใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันกลับกลายเป็นชนวนของสงครามครั้งใหญ่กับมวลมนุษย์ เป็นสงครามที่ทั้งสองฝ่ายต้องสูญเสียกันอย่างหนักเลยครับ และเรื่องทั้งหมดนี้ก็พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่ท้าทายตัวตนของเขาที่สุด เมื่อฮีโร่ที่เคยเป็นชาวคริปตอนคนสุดท้ายต้องหันมาต่อสู้กับคนจากเผ่าพันธุ์ของตัวเอง เขาจะเลือกอะไร ระหว่างการปกป้องโลก โลกที่เลี้ยงดูเขามา หรือจะเลือกสายเลือดของตัวเอง นี่แหละครับคือบททดสอบที่แท้จริง ที่จะนิยามว่าซูเปอร์แมนคือใครไปตลอดกาล